เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ประกอบการร้านอาหารโดยเฉพาะช่วงที่มีอากาศร้อนๆอาหารวัตถุดิบต่างๆอาจจะเน่าเสียได้ง่ายค่ะเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่อยู่บุรีรัมย์นะคะสั่งจิ้มจุ่มมาปรากฏว่าพอชิมน้ำจิ้มมีรสเปรี้ยวและหลังจากที่เขาคนค่ะพบหนอนขึ้นมาด้วยอยากจะวอนฝากไปถึงเจ้าของร้านนะคะให้เลือกวัตถุดิบที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภคค่ะ เพจ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์คลิปพร้อมภาพน้ำจิ้มจิ้มจุ่มพร้อมกับเขียนข้อความบอกว่าฝากเตือนไปทางร้านนะครับสั่งจิ้มจุ่มทางร้านให้น้ำจิ้มมาเสียความรู้สึกมากดูสภาพค่ะทั้งฟองทั้งหนอนผมหา
อืม
Facebook ร้านไม่เจอครับจึงอยากโพสต์เตือนเป็นอุทาหรณ์ว่าอยากให้ผู้ประกอบการคิดถึงผู้บริโภคด้วย
อ๋อ นี่ไงนี่ไงที่ผมเห็นขาวๆเล็กๆใช่ไหมนั่นคือหนอนใช่ไหมฮะ
ตัวเล็กๆใช่นั่นคือหนอนอ่ะคือตอนแรกเขาก็ไม่เห็น แล้วพอสังเกตเห็นว่าเอ๊ะมันมีฟองพอมีฟองปั๊บก็เลยชิมดูอ้าวเปรี้ยวนี่
เนี่ยด้านขวาเนาะ
ค่ะ
ด้านขวาตัวเล็กๆนะกระดึบกระดึบอยู่นะฮะ
ใช่กระดึบกระดึบอยู่คุณผู้ชมเห็นนะคะตัวเล็กๆสีขาวๆนั่นคือหนอนนะคะขออภัยนะถ้าเกิดคุณผู้ชมรับประทานอาหารอยู่แต่ว่าเรื่องนี้ต้องนำมาเตือนภัยกันจริงๆนะคะ
โอ้ครับ
เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวของเราไม่ปล่อยผ่านค่ะสอบถามไปยังชายหนุ่มคนนี้เขาชื่อว่าคณาเกตแล้วเขาก็บอกนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นคนโพสต์นี้แหละค่ะก็เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากกลับจากที่ทำงานได้สั่งอาหารทาง Application ไปเจอร้านจิ้มจุ่มอยู่ที่ตลาดริมรางรถไฟในเมืองบุรีรัมย์เห็นภาพแล้วน่ากินค่ะก็เลยสั่งไป1ชุดพร้อมกับผัดกระเพราอีก1ห่อรวมทั้งหมดเป็นเงินประมาณ200กว่าบาทระหว่างที่รออาหารเขาก็นำกระทะไฟมาตั้งรอจากนั้นก็ไปอาบน้ำหวังว่าหลังจากสบายเนื้อสบายตัวแล้วจะได้มาทานอะไรอร่อยๆ
ครับ
พออาบน้ำเสร็จนะคะก็นำเนื้อมาเทใส่จานเทผักใส่จานแต่ก็มาเอะใจตรงน้ำจิ้มเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าสังเกตเห็นฟองที่ผุดขึ้นมา
อืม
พอหลังจากนั้นที่ชิมดูเนี่ยอ้าวมีรสเปรี้ยว
มะนาวหรือเปล่า
เขาก็สงสัยแต่กลิ่นมันแปลก
มะนาวกลิ่นแปลก
กลิ่นไม่ใช่ไม่น่าจะเป็นมะนาวเขาก็เลยงั้นเอาอย่างนี้แล้วกันมันอาจจะไม่เข้ากัน
แยกชั้น
แยกชั้นหรือเปล่า
อ่า
ก็เลยคนดูพอคนปั๊บคุณผู้ชมทิ้งไว้ประมาณ5นาทีค่ะเห็นตัวหนอนผุดขึ้นมาหลายตัว
โอ้ยไม่ใช่แล้วแบบเนี้ย
ไม่ใช่แล้วแบบนี้แล้วเขาก็บอกว่าแทบจะหยุดหายใจเลยนะสุดท้ายอวสานอาหารเย็นมีอยู่จริงๆนะคะกระเพราทะเลที่สั่งมาจิ้มจุ่มที่สั่งมาทานไม่ได้เลยค่ะต้องเททิ้งทั้งหมดทั้งนี้ลูกค้ารายนี้นะคะหนุ่มบุรีรัมย์เขาก็บอกไปถึงเจ้าของร้านบอกว่าอยากจะฝากเตือนเลยให้เลือกของที่สะอาดที่ปลอดภัยไม่ควรเอาของเก่ามาขายซ้ำเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดอากาศร้อนอาหารทั้งหลายน้ำจิ้มบูดเร็วกว่าเดิมได้นะคะ
อืมครับหรือถ้าร้านไหนขายไม่ดีอ่ะช่วงนี้สมมติเศรษฐกิจไม่ดีเก็บของไว้นานๆก่อนจะไปเสิร์ฟก็ต้องเช็คสักหน่อยนะฮะ
ค่ะเช็คหน่อย
ว่ามันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าไม่ใช่เอาแบบของเน่าๆมีหนอนขึ้นแบบนี้เอามาให้ลูกค้าเสียชื่อเปล่า
ค่ะ ค่ะแบบนี้เห็นใจผู้บริโภคด้วยนะคะ
ๆครับอันตรายนะครับ